รัฐบาลไทยเนี่ยจะต้องให้บริการทางเพศเนาะหมายถึงว่าก็ดีลกันกับเจ้าของโรงแรมเนี่ยจะมีฉากที่ไปเรียกเจ้าของโรงแรมมาคุยเนาะขอลดค่าเช่าอะไรเงี้ยตัวโรงแรมเนี่ยมันในบันทึกเนี่ยมันชื่อโรงแรมจุงกิงไง ผมก็เลยแบบเฮ้ย แม่งเท่ว่ะโรงแรมจุงกิง เราก็คิดตอนนั้นว่าเราน่าจะ เขียนอะไรสักนิดนึงไหม
ในคราวที่ประเทศไทยต้องพิพาทกับประเทศอินโดจีนฝรั่งเศส 9 นาฬิกาบรรดาสวนกุหลาบ ครั้นเวลา 9:30 น.ท่านนายพลตรี หลวงพิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็มาถึง
มันก็ไปเจอนะฮะหนังสือของคุณสุพจน์ด่านตระกูลอยู่ในบทที่1เลยบันทึกการประชุมคณะรัฐมนตรีนี่ที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับจอมพลป.กับสงครามโลกเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยพอเล่าเสร็จปุ๊บก็เลยรู้สึกว่า ถ้าอย่างนั้นเราเขียนกรอบแบบนี้ไหมว่าเราพูดถึงกรอบใหญ่ก่อนก็คือ <coughs> ตัวสงครามโลกเสร็จแล้วมันต่อมาจนถึงประเด็นที่ว่ามันมากระทบตัวปัจเจกบุคคลตัวเล็กๆเนาะ
軍事に経済にまた文化に着々その共同の実を上げている両国の関係はますます強固となり、新東亜建設の基礎はしっかりと築かれていきます。大東亜戦争勃発するや、この重なる喜びにバンコック全市は沸き返り、かくて両国は相携えて東亜共栄圏建設に協力し、長き伝統を有する両国の友好関係は、ますます気品の度を加えることになりました。